โอ้โห อั่งเปามาดอกนี้คูณสิบไปเลยสิจ้า ฟาดมาเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ปังไม่ไหวมากแม่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
Say hi ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจสมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับ GT21 ของเราเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจเลือกเล่นเนาะใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคนมีเกมโอ้โห มากมายให้เลือกนะคะ อ่ะใครอยากตามเจมาเดี๋ยวเจจะทิ้งรายละเอียดเกมไว้ที่ปักหมุดเลยก็แล้วกันนะคะผม วันนี้เจก็จะมาเลือกเล่นเกมอ่า Fortune Tiger นะคะพยัคฆ์แห่งโชคลาภเนาะวันนี้เจ๊ก็หอบทุนมาไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะ สามพัน ถ้วนถ้วนเนาะ เจ๊ขออนุญาตกดเล่นเบ็ดหนึ่งร้อยเลยก็แล้วกันนะคะ ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะ เจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามนะคะ คือใครตามเจ๊มามีได้มีเสียก็อย่าว่ากันนะ คือเจ๊ก็เลือกเล่นค่ายนี้มานานสักพักหนึ่งแล้วแหละ เห็นว่ามันคุ้มมันดีเจ๊ก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนดูเนาะ มาเจ๊ขออนุญาตเล่นเบ็ดสามร้อยดีกว่าทุกคน เปิดมาก็รู้สึกว่าเหมือนหวานเจี๊ยบนะ แต่ไม่รู้ว่าพอปรับเบ็ดสามร้อยแล้วมันจะเงียบหรือเปล่านะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจด้วยนะ อยากให้เจเล่นเกมไหน รีวิวเกมไหนก็สามารถเมนพูดคุยกันได้เลยนะครับผม มา จวดจาดฟาดบึ้มกันเลยครับผม คือเกมนี้ออกมาใหม่ๆโคตรชอบนะทุกคน ช่วงนี้ พี จี แม่งอัพรัวๆนะ มีเกมใหม่เข้ามาแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้ยังเอามารีวิวให้ทุกคนดูเนาะ มาลุ้นกันว่าวันนี้โบนัสจะแตกง่ายหรือเปล่านะ ปกตินี่โอ้โหแตกง่ายจริงๆนะเว็บนี้นะทุกคน ไปต่อไปต่อ อ้าว ทุกคนคือเกลือมาตั้งแต่อ้าว มาดิล่อไปมั่งสองพันสี่ เกือบเกือบไม่รอดแล้วนะล่อไปสองพันสี่กว่าจะสุ่มอั่งเปามาให้นะ ดอกนี้กินเต็มไปเลยสิจ๊ะ คูณสิบมาเว้ยเฮ้ย โอ้โห อยู่ตัวแล้วครับผม ไม่ไปต่อนะ ดอกนี้ต้องได้มาเท่าไหร่เนี่ย super mega มาสองหมื่นสี่พันเอาเรื่องไหมล่ะ บอกแล้วว่าบ่นไปเมื่อกี้ว่าปกติโบนัสเขาจะแจกง่ายแจกเร็วนะทุกคน แจกจริงๆนะคะผม โอเคครับผมขออนุญาตไม่ไปต่อเนาะ มาเร็วเค็มเร็วนิดนึงเนาะ โบนัสเขาแจกง่ายแจกเร็วที่นี่ที่เดียว GT21 เนาะ ใครอยากเป็นเจ้าของรางวัลก้อนโต รางวัลเมกะแบบเจห้ามพลาดเลยนะคะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือ อี พี หน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย